เตรียมสละโสดรอบสองสำหรับดาราสาววุ้นเส้นวิริฒิพาหลังหวานใจนักธุรกิจ นิก ธนภูมิกุล คุกเข่าขอแต่งงานแบบสุดโรแมนติก น่ารักสุดๆ โดยสาววุ้นลงคลิปโมเมนต์สุดซึ้งพร้อมแคปชั่นว่าวันที่ 24 กันยายน 23 ท่ามกลางคอมเมนต์ร่วมแสดงความยินดีจากเพื่อนๆดาราร่วมวงการจำนวนมาก ทั้งนี้วุ้นเส้นวิริฒิพาเพิ่งเปิดใจถึงความรักครั้งนี้ว่า แม้วุ้นจะเคยผิดหวังกับการแต่งงานมาครั้งหนึ่งแต่วุ้นไม่กลัวการแต่งงานแต่งได้อีก มันเป็นเรื่องนอกกาย การจัดงานแต่งงานมีช่วงเวลาดีๆ แต่ว่าจะเกิดขึ้นหรือไม่ไม่ได้ทำให้เรารักเขาน้อยลง และยังเติบโตขึ้นได้อีกไม่ได้เอางานแต่งงานมาวัด รูปแบบความรักไม่เหมือนกัน ยินดีกับว่าที่บ่าวสาวป้ายแดงด้วยจ้าเตรียมสละโสดรอบสองสำหรับดาราสาววุ้นเส้นวิริฒิพาหลังหวานใจนักธุรกิจ นิก ธนภูมิกุล คุกเข่าขอแต่งงานแบบสุดโรแมนติก น่ารักสุดๆ โดยสาววุ้นลงคลิปโมเมนต์สุดซึ้งพร้อมแคปชั่นว่าวันที่ 24 กันยายน 23 ท่ามกลางคอมเมนต์ร่วมแสดงความยินดีจากเพื่อนๆดาราร่วมวงการจำนวนมาก ทั้งนี้วุ้นเส้นวิริฒิพาเพิ่งเปิดใจถึงความรักครั้งนี้ว่า แม้วุ้นจะเคยผิดหวังกับการแต่งงานมาครั้งหนึ่งแต่วุ้นไม่กลัวการแต่งงานแต่งได้อีก มันเป็นเรื่องนอกกาย การจัดงานแต่งงานมีช่วงเวลาดีๆ แต่ว่าจะเกิดขึ้นหรือไม่ไม่ได้ทำให้เรารักเขาน้อยลง และยังเติบโตขึ้นได้อีกไม่ได้เอางานแต่งงานมาวัด รูปแบบความรักไม่เหมือนกัน ยินดีกับว่าที่บ่าวสาวป้ายแดงด้วยจ้า